ไอ้เจ้าสิ่งนี้นะครับมันเป็นอุปกรณ์นะครับที่สามารถ จะถอดจะรื้อ Skateboard ออกได้นะครับ แล้วก็สามารถประกอบ Skateboard ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ถูก กับแพงครับผม ตรงน็อตที่ไว้ยึด ตัว truck เราฐาน truck เราครับนี่นะครับโคตรดีเลยนะครับตัวนี้ สวัสดีคุณผู้ชมชาวกระดานติดล้อทุกท่านผมDukDuiSKATERครับ Skate Tool ถูก กับแพงครับผม เจ้าสิ่งนี้นะครับเป็นของที่เด็กบอร์ดเด็กสเก็ตอย่างเราต้องมีติดตัวไว้นะครับ อย่างน้อยต้องมีติดตัวไว้คนละ 1 อันนะครับไอ้เจ้าสิ่งนี้นะครับมันเป็นอุปกรณ์นะครับที่สามารถ จะถอดจะรื้อ Skateboard ออกได้นะครับ แล้วก็สามารถประกอบ Skateboard ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เพียงแค่คุณมีเจ้าสิ่งนี้สิ่งเดียวนะครับ ก็สามารถประกอบและถอด Skateboard ได้ง่ายๆนะฮะ เจ้าสิ่งที่ว่านั้นก็คือ Skate Tool ครับผม เจ้า Skate Tool หรือเรียกว่าอุปกรณ์สเก็ตอะไรเครื่องมือสเก็ตเนี่ยแหละครับ รูปทรงตัว T แบบนี้นะครับ แต่วันนี้ผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับว่าเจ้า Skate Tool นะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งมีราคาถูกกับ Skate Tool ราคาแพงเนี่ยนะครับ มันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ มันใช้งานได้ดีเหมือนกันไหมมีข้อเด่นข้อด้อยยังไงนะครับ ก็ผมยกตัวอย่างมาให้วันนี้ 3 ราคาด้วยกันนะครับ เริ่มจากหลักสิบแล้วก็หลักร้อยจนไปถึงหลักพันตัวนี้นะครับ ว่ามันมีความแตกต่างกันยังไง เราควรจะมีติดตัวไหมเราควรจะซื้อแบบไหนมาใช้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงมันมีข้อด้อยข้อเด่นตรงไหนนะครับไป ครับผมเดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูกันเลยนะครับ จากเจ้า Skate Tool นะครับที่มีราคาถูกนะครับ ตัวนี้นะครับ บางท่านอาจจะได้ฟรีมาด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าซื้อ Skateboard มาประกอบมาแล้วก็แถมมาให้นะครับ ราคาของมันนะครับอยู่ที่ประมาณ 20 บาทนะครับ จนถึงประมาณ 90 บาทนะครับ ผมให้ไม่เกินนี้นะครับ ถ้ามันถึงหลักร้อยขึ้นไป ผมว่าคุณจะได้ ของราคาแพงคุณจะได้ของถูกในราคาแพงนะครับนี่ก็ดูดีๆแล้วกันนะฮะ ไม่เกินนี้นะครับ 20 ถึงประมาณ 90 นะฮะก็มาดูรายละเอียดของมันเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ Skate Tool ตัวนี้นะครับมีน้ำหนักเบานะฮะเพราะว่าตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ ไม่ได้มีแกนเหล็กข้างในนะ ผมเคยหักของน้องคนหนึ่งมาดูแล้วนะครับ เพราะว่าเอามาขายมันจนหัก คือมันเป็นแค่เนี่ยนะครับเป็นเหล็กสวมเข้าไปตรงนี้เฉยๆนะครับ และตัวแกนตัวนี้มันเป็นพลาสติกอัดนะฮะเคลือบเอาไว้เฉยๆนะครับ ก็ ตัวนี้ไข น็อตยึด truck นะฮะอันเล็กนี่นะครับ ตัวใหญ่ก็ไข truck ไขตรง kingpin นะครับ เพื่อ ให้ลูกยางหรือให้ Skateboard เราแข็งขึ้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ไว้ไขน็อตตรงช่วงล้อแล้วก็จะมี เป็น ตัวนี้ไว้ไขกับน็อตหัวแฉกกับหัวหกเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็ เก็บได้ประมาณนี้แค่นี้นะครับ ก็ลูกเล่นอะไรก็ไม่ค่อยมีก็คือ basic เรียบๆง่ายๆเลยครับ ก็ตามราคาเขานะครับ ถามว่าตัวนี้ใช้ดีไหมนะครับก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเราพกพาไปไหนสะดวกเพราะว่ามันมีน้ำหนักเบานะครับเนี่ยนะฮะเบามาก ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้มันจะหลวมๆหน่อยนะครับ เนี่ย ก็ใกล้เคียงกันตัวนี้จะเก็บแบบนี้นะฮะ ราคาถูกนะครับ ข้อดีของเขาคือราคาถูกครับแล้วก็น้ำหนักเบานะครับแต่ว่าความแข็งแรงเนี่ยไม่ค่อยจะมีนะครับเพราะว่าเขาเป็นพลาสติกอัดหล่อมาแล้วก็เป็น ตรงช่วง ขันน็อตตรงนี้มันเป็นเหล็กแล้วก็สวมเข้าไปเฉยๆนะฮะ แล้วก็ข้อเสียของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราขันอัดน็อตสเก็ตบอร์ดตรงเนี้ยนะฮะ เราจะต้องขันให้แน่นนะสเก็ตบอร์ดเราต้องขันให้น็อตจมนะเพื่อไม่ให้น็อตโผล่มาเพื่อเราเตะมันจะได้ไม่สะดุดนะครับตัวเนี้ยจะขันอัดได้ไม่ค่อยดีเพราะว่ามันใช้แรงมือเราขันนะครับแล้วก็ตรงด้ามตรงเนี้ย มันใหญ่นะครับมันจะชอบไปชนกับ ตัว truck นะครับมันจะไปติดกันนะติดกับ truck เวลากดไปเห็นไหมมันจะไปเบียดมันจะทำให้บิดยากผมเคยบิด ของน้องคนนึงนะเพราะว่าจะขันให้แน่นอ่ะมันไม่ลงแล้วก็บิดไปปุ๊บไอ้นี่แม่งงอเลย <laughs> คืออย่างเนี้ยแม่งงอเลยเว้ยคือข้อเสียเขาตรงเนี้ยแม่งงอเลยแล้วก็ ตัวเหล็กตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยแบบเรียกว่าอะไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันจะกินน็อตผมว่ามันกินน็อตแหละเวลาเราไขแบบฟรีมากๆเข้าไปมันกินน็อตแล้วก็ประมาณนี้สำหรับ Skate Tool ตัวถูกนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะ มาก็มาดูตัวนี้นะครับราคาแพงขึ้นมาหน่อยนะครับกลางๆนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ทุกคนน่าจะหาซื้อ ได้ง่ายๆนะครับผมไม่ทิ้งลิงก์ร้านอะไรไว้ให้ผมไม่ได้สปอนเซอร์จากเขาแล้วก็ผมซื้อมาด้วยเงินตัวเองนะครับอันนี้ก็มีขายเยอะแยะทั่วไปนะครับน้องๆก็ลองไปหาดูเอาละกันนะฮะตัวนี้นะครับอยู่ที่ราคาประมาณ250 บาท จนถึง300นะครับราคาประมาณนี้นะครับก็ที่ผมเพิ่งซื้อมา ไม่กี่วันนี่เองเดี๋ยวเรามาแกะดูเลยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้ เป็นราคากลางๆนะครับทุกคน นี่นะครับตัวนี้ โอ้ถือว่างานดีมากนะครับ ใกล้เคียงกับยี่ห้อแพงๆเลยนะครับแล้วก็แถมตัว อันนี้อะไรมาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีแล้วกันนะครับว่ามันเป็นอะไรบ้างนะครับประมาณนี้ ก็เป็นลักษณะตัวทีนะครับแต่ว่านี่นะครับข้อดีของเขาคือตรงนี้มันสามารถฟรีได้นะครับขันเข้า หรือขันออกก็ได้นะครับตรงน็อตที่สามารถ ตรงน็อตที่ไว้ยึด ตัว truck เราฐาน truck เรานะครับนี่นะครับโอ้โคตรดีเลยนะครับตัวเนี้ยตรงนี้ก้านจะเล็กเนี่ยเวลาขันนะครับก็จะไม่ติดตัว truck Skateboard นะครับแล้วก็สามารถขันอัด ยึดได้จนแน่นจนน็อตจมลงมาในแผ่นเลยนะครับถือว่าดีนะครับแล้วตรงนี้เขาให้ตัวหกเหลี่ยมมาอันนี้ใหญ่นะครับไม่รู้ว่าขันกับอะไรนะครับอาจจะใช้ขันน็อตตัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้นะครับ แล้วก็แม่งดีอย่างหนึ่งครับตัวนี้แม่งให้ตัวถอดลูกปืนมาด้วยนะทุกคนนี่ นะฮะคือคีมตัวนี้ไปแล้วอัดไปในล้อแล้วก็ดึงลูกปืนออกเลยนะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู นี่นะครับ เนี่ยนอกเลยเว้ยโหโคตรดี คุ้มจัดแล้วก็สามารถอัดเข้าไปได้ด้วยนี่ฮะ ดีมากทุกคนเนี่ย โอ้แถมมาให้ด้วยนะครับ เจ๋งเลย ถือว่าเจ๋งเลยนะฮะตัวนี้นะครับ แล้วก็มาดูรายละเอียด โดยรวมของตัวมันเนาะที่สำคัญตัวนี้ให้ตัวดับเกลียวตรงแกนที่ใส่ล้อกับลูกปืนมาด้วยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิด เกลียวมันล้มนะครับ ตัวนี้สามารถไปขันเกลียวใหม่ได้นะครับเนี่ยทุกคน ดีมากเลยนะ คุ้มมากเลยในราคา250ตัวนี้นะครับ แล้วนี่ก็ แถมตัวขันมาเหมือนเดิมนะครับ เป็นแฉกกับ ตัวหกเหลี่ยมนะครับ ขันน็อตที่ยึดสเก็ตบอร์ดตัวฮาร์ดแวร์นะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากทุกคนตัวนี้ แล้วตัวนี้นะครับก็มีตะไบนะครับ เอาตัวนี้เอาไว้ขัดตอนเราติดกระดาษทรายและขัดขอบมันอ้อดีมาก นะฮะแล้วก็มีขัน truck ตรง kingpin นะครับน็อตตรง kingpin แล้วก็ขันล้อนะครับ เหมือนกันนะฮะตัวนี้ รูปร่างเนี่ยใกล้เคียง ของแพงมากนะครับ ใกล้เคียง Silver มากแต่ราคาถูกมากนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยใกล้เคียงมากนะครับ ก็สำหรับเจ้า Skate Tool ตัว 250 บาทตัวนี้ผมว่าคุ้มค่ามากนะครับ เพราะว่า เนี่ยวัสดุก็ดีใกล้เคียงกับของราคาแพงมากนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกหุ้มกับเหล็ก เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นแค่สวมลงไปนะครับ ไม่น่าจะเป็นแกนทั้งอันนะครับ แต่ว่า ฟังก์ชันการใช้งานวัสดุต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะดีให้มาครบเลยนะครับ คุ้มค่ามากนะครับ คือมีตัวนี้อันเดียวสามารถประกอบและถอดสเก็ตบอร์ดได้เลยนะครับ คุ้มเลยครับและที่สำคัญนะครับ แถมตัวดาร์ฟเกลียวมาให้ด้วยนะครับ ดาร์ฟเกลียวตรงแกนที่ใส่ล้อกับลูกปืนมาให้นะครับ ถ้าเกิดเราเล่นแล้วเกลียวมันล้มนะครับ สามารถเอาตัวนี้นะครับ ไปดาร์ฟเกลียวใหม่ได้นะครับ แล้วก็ แถมตัวถอดลูกปืนมาด้วยนะครับโหโคตรดีนะครับ ไม่ต้องไปใช้ แกน truck ถอดลูกปืนเหมือนเดิมแล้วนะครับ มีตัวนี้ถอดออกมาได้สบายมาก ตัวนี้นะครับ ราคาเนี่ยก็จะประมาณ230ถึงประมาณ300นะที่ผมเจอมาอยู่ประมาณนี้นะครับ ถูกสุดก็ประมาณ199อ่ะผมให้199เลยมีคนขายถูกสุด199นะครับ ถือว่าใช้ดีคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ วัสดุดีฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ค่อนข้างจะครบนะครับ เจ้า Skate Tool ราคาประมาณ200กว่าบาทเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบหลายรูปทรงนะ เป็นตัว Y เป็นกระบอกเหมือนแบบ เป็นท่อนเหล็กอะไรเงี้ยกลมๆเหมือนท่อเนี่ยคุณก็ลองไปดูแล้วกันนะแต่สำหรับตัวผมผมเห็นว่าตัวนี้แม่งรูปทรงดีแล้วก็น่าจะคุ้มค่าสุดแล้วก็เลยซื้อมารีวิวให้ทุกคนดูครับ โอเคนะครับ คุ้มนะครับสำหรับตัว 200 กว่าบาทตัวนี้ Skate Tool ราคา 200 กว่าบาทนะครับ และนี่ก็คือ Skate Tool นะครับที่แพงที่สุดของผมนะครับ ยี่ห้อ Silver นะครับ ก็คือยี่ห้อของ Truck นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมซื้อมาประมาณ 10 ปีที่แล้วนะครับ มีน้องนะครับอยู่ไปฝึกงานที่อเมริกานะครับ ผมก็เลยฝากเขาซื้อมานะครับ เพราะว่าตอนนั้น Truck Silver ออกลายใหม่ๆมาลายโปรนะครับ ก็เลยฝากซื้อ Truck แล้วก็เจ้า Skate Tool ตัวนี้มา ตอนนั้นผมได้มาอยู่ที่ประมาณ300กว่าบาท300กว่าบาทนะครับ ซื้อจากเงินเหรียญนะครับ ซื้อมาประมาณ3ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ300กว่าบาท แต่ตอนเนี้ย Silver เนี่ยที่มีขายในบ้านเราเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 800 ถึง 1,200 บาทแล้วกันประมาณนี้นะฮะถือว่าแพงเลยนะครับ ราคาแรงเลยครับตัวนี้นะครับ มาดูรายละเอียดเจ้า Skate Tool Silver ตัวนี้นะครับหรือ Silver Skate Tool ตัวนี้มันมีอะไรบ้าง ก็ เริ่มจากนี่นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันนะครับฟรีเหมือนกันตัวขันน็อตยึดฐาน truck ครับ ก็จะมีเหมือนกันนะครับ ขันเข้าขันออก เนี่ยนะครับเหมือนกันแล้วก็ตรงกลางก็จะคือล็อก ไม่ขันไปซ้ายขวานะฮะ ก็ถือว่าดีใช้งานได้ดีขันอัดได้แน่นดีนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ก่อนพกมาเอาออกมาเนี่ยโหเด็กสเก็ตว้าวทั้งลานนะครับโหพี่มี Silver ด้วยอ่ะโคตรเฟี้ยวเลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นหายากนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้เหมือนกันนะครับ ตัวหกเหลี่ยมนะครับกดตรงนี้ออกมา มีนะครับ ขันน็อตหัวแฉกขันน็อตหัวเหลี่ยมนะครับ เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมใช้มันจนหลวมแล้วอะมันหลุดง่ายแล้วเนี่ยนะฮะ ก็คือใช้งานบ่อยนะครับ แล้วก็ ข้างบนมีตะไบเหมือนกันไว้ขูด grip tape นะครับ เวลาเราติด grip tape นะครับคุ้มค่านะครับงานเจ๋งนะครับ แล้วก็มี ขัน truck ขันล้อเหมือนกันครับ ปกตินะครับ ถือว่าสวยงามตอนนั้นถือว่าสวยงามนะครับ แต่เจ้า Silver Skate Tool ตัวนี้จะไม่แถมที่ถอด ลูกปืนมาให้นะครับ แล้วก็ไม่มีตัวดาบเกลียวนะครับ ซึ่งตอนนี้เจ้า Skate Tool ตัวนี้ราคาก็ค่อนข้างแพงนะครับ แล้วก็ราคาค่อนข้างกระโดด มากนะครับ ก็ยังมีขายอยู่ตาม skate shop บ้านเรานะครับ ถือว่าดีคุ้มค่านะ แล้วก็ผมใช้มานานดูเด็กสภาพก็ ถลอกบ้างเป็นสนิมมากแต่ก็ยัง ดูดีอยู่เห็นไหมทุกคน ถือว่าคุ้มค่ามาก ผมและนี่ก็คือ Skate Tool นะครับ ที่ราคาถูกจนถึงไปแพงที่สุดนะครับ เราเป็นเด็กบอร์ดเป็นเด็กสเก็ตอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ควรจะมีติดตัวไว้นะครับ สักหนึ่งอันนะครับ ก็ เลือกเอาตามกำลังซื้อแล้วกันนะครับ อันถูกเนี่ยก็สามารถใช้ได้ดีนะครับ เบานะครับ ก็ถือว่าเหมาะสมตามราคาของเขานะครับ หลักสิบนะครับ มันก็ประมาณนี้ แล้วก็มันเบามันพกพาไปไหนได้สะดวกด้วยนะครับ หายแล้วก็ไม่เสียดายนะครับ หรือใครที่ยังไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ครับ เวลาเราไปลาเราก็ไปยืมเพื่อนเอาก็ได้นะฮะอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ อันนี้ก็ราคากลางๆก็ถือว่าดีฟังก์ชัน คุ้มค่า คุ้มราคาวัสดุดีนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆค่อนข้างจะครบเลยนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวคุ้มถือว่าคุ้มแล้วก็ตัวแพงนี่ก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันก็ไม่ครบแพงด้วยที่มันเป็นแบรนด์ของ truck เนี่ยนะครับ มันเลยแพงนะครับ ถือว่าใช้ดีเหมือนกันนะครับ ก็ แล้วแต่ทุกคนแล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็มาแนะนำให้ดูเฉยๆมาเปรียบเทียบเฉยๆว่า แพงกับถูกมันต่างกันอย่างไรมีข้อดีข้อเสียของมัน ยังไงนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมก็มาแนะนำเฉยๆนะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกของน้องๆทุกคนเลยนะครับ ว่าอยากได้ของถูกหรืออยากได้ของแพงติดตัวไว้นะครับกรณีแล้วแต่กำลัง เงินในกระเป๋าของน้องๆทุกคนนะครับ ถามว่าตัวถูกก็ใช้ได้ไหมตัวถูกก็ใช้ได้ครับ ตัวแพงก็ใช้ได้ไหมตัวแพงก็ใช้ได้ใช้ดีครับผม ก็แล้วแต่ budget เงินของน้องๆเลยแล้วกัน ว่าอยากได้ของแพงหรือว่าอยากได้ของถูกนะครับ ซึ่งมันก็เป็น Skate Tool เหมือนกันใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ไปเลือกกันเอาเองและกันนะทุกคน <laughs> ก็เช่นเดิมครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง DukDuiSKATER ด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ กับ สาระดีๆ หรือไม่ดีก็ไม่รู้ <laughs> ก็อย่าลืมเล่นสเก็ตบอร์ดกันให้สนุกแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย